โอขี้เหร่ค่ะ
ขอบคุณมาก
วันนี้นะคะก็จะมีใครเอ่ยนะคะเจ้าของคอลลี่นะคะ
เกมเราไม่ยากอย่างที่คิด เกมแรกก็พกแบงค์ยี่สิบ
มาเยี่ยมเยียนนะคะ กับน้องอะไรนะคะบีน่าน้องบีน่า
เกมที่สองใส่เสื้อผ้าสีม่วงนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ
และเกมนี้ก็จะแจกเป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ
แล้วก็เจ้าของสวยมาก
หน้าอกหน้าใจเป็นตุ้มๆแบบนี้
นะคะขาวมาก
เพียงแค่พูดคำว่า
อันนี้นะคะคุณบีเจ้าของคอลลี่นะคะ
เอช ทูคอลลาเจ
ครับ
อ่า
นใครพูดคำว่าเจนได้นานที่สุดนะคะ
นี่คอลลี่ที่ว่า ขายดีอยู่แล้วไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหม
รับเลย ผ้ากันเปื้อนน่ารัก
นี่
แต่ว่าวันนี้เราจะให้
น่ารักแบบนี้ พร้อมหรือยัง
ฟังจากปากเจ้าของเลยนะคะว่า
เอางี้สัมภาษณ์ก่อนนิดนึงชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่า
สุกี้
อ๋อโอเค
น้องกีกี้นะคะเป็น
ตัวนี้ตัวใหม่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับก็
กำลังใจให้กีกี้ด้วยนะคะ อนุญาตค่ะชื่ออะไรคะ
เป็นตัวแซลมอน placenta นะครับที่สกัดมาจากรังไข่ของแซลมอนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมที่
ชื่อไมค์ค่ะ น้องไมค์นะคะนี่มาแบ๊วๆเลยนะคะแล้วคนสุดท้ายคุณพี่ค่ะ
พูดตรงๆเลยคือเข้มข้นกว่าตัวอื่น
โอเคนะคะ
เพราะว่ามีถึง ห้าร้อยมิลลิกรัม
ใครพร้อมแล้วบ้าง
โอ
สำหรับตัว
้
เกาๆพูดคำว่า
placenta ตัวนี้นะครับ
เอชทู
อ่าฮะ
แล้วก็มีจุดเด่นคือวันนี้ทานง่ายเพราะว่าเป็นแบบเม็ดนะครับ
คอลลาเจ น นานที่สุดได้ไปเลย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ย
อันนี้ Lady First เนาะเพื่อนกี้ก่อนเลย
มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเหลือกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบ เองนะฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
นานที่เราเป็นผู้หญิง
นะฮะ
นะคะอ่า
ที่สวยที่สุดบนเวทีถูกต้องไหมคะ
แวะมาที่ร้านนี่สตาร์บิวตี้ของพี่หลินได้
เอาพร้อม
อ่
เลย
ยัง
า
นะครับผมอยู่
แล้วนอกจากไข่ปลานี่มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ความผู้หญิงไม่ให้เล่น ถามนิดนึงก่อนสาวเพศสองเนี่ยอยากสวยขึ้นด้วยอะไรบ้าง
ไข่ปลาเนี่ย นอกจากไข่นอกจากไข่ปลาตัวนี้นะครับ ก็ ในนี้จะมี คิว เท็น อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวน้ำมันปลานะครับผมแล้วก็มี
คิวเทน น้ำมันปลา
เอ แอลเอ ตัวนี้เนี่ยทั้งส่วนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจะช่วยเรื่อง
หน้าอกหน้าใจผิวพรรณนะคะ
ให้ ผิวขาวแต่ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยถ้าผู้หญิงทานก็จะช่วยเพิ่มฮอร์โมน
วันนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เห็นหน้ายืนอยู่แบบนี้เนี่ย เมื่อก่อนก็มีผิวเหมือนผู้ชายทั่วไปอยากทราบ
ให้หน้าอกเต่งตึงขึ้นอ่าอึม
หน้าอกหน้าใจ
อ๋อช่วย
ขึ้นนะฮะ
เราไม่ค่อยมีแต่
หึมด้วย
อันนี้พิสูจน์มาแล้วจากพนักงานในออฟฟิศนะครับ
เปลี่ยนแปลงได้ด้วย
แล้วก็
เริ่มสนแล้วใช่ไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเกมต่อไปให้เล่นนะคะพี่พร้อมแล้วนะ
ลูกค้าที่กินนะครับตัวนี้เนี่ยช่วยให้อึมได้ ลองกินกันดูนะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย
เอานะหนึ่งเดี๋ยวช่วยกันนับด้วยนะคะ
อ่าเอาเดี๋ยวอุบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
หนึ่งสองสาม
อ่าอ่า
มีทีเด็ดนะฮะ กับสินค้าตัวนี้นะครับ
อ่า
ถูก
แล้วก็ขอถามหน่อยได้ไหมคะ คือแบบทำไมขาวอย่างเงี้ย ใช้อะไรหรือว่ากินอะไรของตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
ต่อเลยค่ะเจ็ดวินะเจ็ดวินะพี่ได้เจ็ดวิตอนท้ายเสียงนางเริ่ม
คือจริงๆเรากินหมดนี้เลยค่ะ กินทุกตัวเลยนะคะ
อ๋อ
แตก
กินทุกตัว
ใช่ ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ไม่เคยกินคอลลี่มาก่อนนะคะแนะนำกินคอลลี่พัดก่อนค่ะกินเช้าก่อนนอนนะคะจนกดหมดกล่องแรก
ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้าอ่ะเจ็ดวินะคะมาค่ะพร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะงั้น
วิโดน
พอหมดกล่องแรกนะคะค่อยกินตัวนี้ค่ะ
ถามก่อนนิดนึงนะคะ อย่างไม้เนี่ยถ้าได้
คอลลี่พิง
อ๋อก็
คอลลาเจนไป
วันละ
กินตัวนี้
ความ
ซอง
ตาม
หน้าอก
ใช
ใช่ไหม
หน้าใจเพิ่
่ค่ะ
คะ
มขึ้นผิวพรรณสว่างกระจ่างใสขึ้นจะ happy ไหม
แต่ว่าต้องกินรกปลาแซลมอนวันละเม็ดด้วยนะคะ มันจะเป็นสูตรเร่งรัดทำให้ขาวเร็วขึ้นค่ะ
ใครก็อยากสวยขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อ อันนี้คือขาวแต่กำเนิดหรือเปล่าคะ
งั้นพร้อมแล้วเริ่มเลย
หรือว่าขาวด้วยเพราะคอลลี่
คือเมื่อก่อนจะแบบผิวขาวเหลืองตอนนี้แบบขาวอมชมพูได้เพราะว่าคอลลี่คอลลาเจนค่ะ
ใช่เพราะว่าขาวชมพูมากอ่ะ แล้วหน้านี่ได้ใช้อะไรบ้างไหมคะ
อ๋อใช้ดีวอยทาหน้าค่ะ
หน้าใสกิ๊กเลยอ่ะดีไวท์ตัวไหนตัว
ใช่นี่นี่เลย
สิบ
นี้
นี่เลย
สี่วิ
อ่า
พันสองเก้าสิบ
ไม่น่าเชื่อตัวเล็กๆแบบ
เท่านั้น
ต้อง
นี้
ค่ะ
รีบกลับไปบอกเหมือนกันนะคะ
ต้องบอกเลยว่า นางอึดมากจริงๆอ่ะ
สาวน้อย
นะคะ โอ้ยใส่ข้างในจะปอดใหญ่นะอ่ะคนสุดท้ายนะคะ
บ๊ายบา ยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมาก
คุณน้ำขา
หายไหมครับ
วันนี้อยากให้
ๆค่ะ